เลิกงานมาเหนื่อยๆ เปิดตู้เย็นก่อนนะ มีอะไรในตู้เย็นกิน ว้าว มีทุเรียนของโปรด อันนี้คือทุเรียนภูเขาไฟนะคะ สั่งตรงมาจากศรีสะเกษอำนาจเจริญเลย จากบ้านพี่ตุ๋ยนะคะ ออเดอร์จากบ้านพี่ตุ๋ยค่ะ ดูดิ เลิกงานมาเหนื่อยๆ เปิดตู้เย็นออกมา ว้าวมากเลย อุ้ยอันนี้ปอกยังไม่หมดนะคะ เหลืออีกสามพูยังไม่แกะออกจากอันนี้เนาะ เราก็เอาใส่ตู้เย็นนี้ไว้เลยนะคะ เรากินไม่หมดเพราะว่าเรากินคนเดียว กินคนเดียวแล้วก็ถ้าเราแกะออกมาหมดมันก็จะไอ้นี่ เราก็เลยปอกครึ่งนึงก่อน ปอกครึ่งนึงแล้วอีกครึ่งนึงค่อยกินทีหลัง อันนี้เราก็กินแค่สามพูนี้วันละพูละพู เลิกงานมาเราก็กินแบบฟินๆกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวดูดูดูก่อนว่า พูใหญ่ขนาดไหน อืม ดูสิ ว้าว ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ดูดิ สุดยอดค่ะ สุดยอด สุดยอด สุดยอด
ทุเรียนเนื้องามๆเลยจ้า งามอีหลีออนซอนออนซอน
อืม
เทิงงามเทิงแซ่บ หวานมันกรอบสุดยอดมากๆเลย ของโปรดชอบที่สุดเลยจ้า กินนำกันเด้
สวยมาก
อ มื้อนี้เราก็จะนำเสนอทุเรียน ทุเรียนศรีสะเกษเด้อจ้า ทุเรียนแซ่บแซ่บ เป็นอิหยังที่มักมากๆเลยจ้า
สวยมากค่ะ
กินแทนข้าวก็ได้คือทุเรียนนี่จ้า
สวยมากเลย
ปีหนึ่งก็จะกินอยู่ประมาณช่วงหนึ่งเนาะจ้าช่วงฤดูของเขา
ยอดเลยของโปรดเลยค่ะอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
พอหลังจากนั้นแล้วเราก็สิบ่กินจ้า เพราะว่าเราบ่มีเงินซื้อแล้วเนาะ อันนี้ก็เนื้อแน่นๆสวยๆ พูงามๆเลยเด้อจ้า ทุเรียนเกรดเอ คัดมาจากศรีสะเกษร้านเจ๊ตุ๋ยเลยนะคะ ใครสนใจก็ทักหาพี่ตุ๋ยได้เลย อันนี้ก็สั่ง